สวัสดีค่ะ โรคแพนิค ไม่รู้กลัวอะไร แต่ใจหวิว มาฟังกันนะคะ โรคแพนิค คือผู้ป่วยที่มีความทุกข์ทรมานอย่างมาก จากการวิตกกังวลนะคะ เช่น อาการตกใจกลัวอย่างรุนแรง โดยที่ไม่สามารถควบคุมอาการนั้นๆได้เลยค่ะ อาการหลักๆของโรคแพนิคนะคะ ก็คือมักเกิดขึ้นเองโดยไม่ทราบสาเหตุ มักจะอยู่ในช่วงเวลา 10-15 นาทีเป็นอย่างน้อยนะคะ ผู้ป่วยจะมีความรู้สึกว่าอาการเหล่านั้นจะเกิดขึ้นซ้ำอีก จึงมีความกลัวที่จะออกไปสู่ที่สาธารณะนะคะ จึงมีผลทำให้รบกวนกับชีวิตประจำวันในการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ มาดูอาการของโรคแพนิคกันนะคะ ใจสั่น เหงื่อแตก มือเท้าชานะคะ หายใจไม่อิ่ม หรือมีความรู้สึกว่าจุกที่ลำคอ แน่นหน้าอก เวียนหัว คลื่นไส้ มีความรู้สึกภายในแปลกๆ เช่น มีความรู้สึกมึนงงคล้ายจะเป็นลมนะคะ รู้สึกวิววิวใจลอยๆ คล้ายอยู่ในฝัน โดยจะมีอาการหลายๆอย่างเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะคะ แต่ไม่จำเป็นจะต้องมีทุกอาการที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ สาเหตุของการเกิดโรคแพนิคมีอะไรบ้างมาฟังกันนะคะ อาจเกิดจากพันธุกรรม ความไม่สมดุลของสารเคมีในสมองของคนเราด้วยนะคะ การเผชิญกับเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนมากๆในอดีต รวมถึงความเครียดในปัจจุบันทำให้เกิดสัญญาณหลอก ราวกับว่าร่างกายกำลังเผชิญอันตรายอยู่นั่นเองนะคะ ทำให้ร่างกายหลั่งสารและฮอร์โมนบางชนิดนะคะ ออกมามากกว่าปกติ ทำให้เกิดอาการดังกล่าวขึ้นค่ะ มาดูการรักษานะคะ การรักษานะคะจะอยู่ในความดูแลของแพทย์ ซึ่งแพทย์จะให้ยามาเพื่อควบคุมอาการนะคะ อาจจะมีการพูดคุยปรึกษาเกี่ยวกับทางจิตร่วมด้วยค่ะ เช่นการทำพฤติกรรมบำบัดนะคะ การฝึกการผ่อนคลาย หรือการทำจิตบำบัด คนที่เป็นแพนิคนะคะ อาจจะพบว่าเป็นโรคอื่นๆ ร่วมด้วย เช่น โรคหัวใจ โรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล รวมทั้งติดสุราหรือสารเสพติดบางชนิดด้วยนะคะ การดูแลตัวเองและป้องกันโรคแพนิคนะคะ ข้อ 1 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 2. นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ ข้อ 3 งดใช้คาเฟอีน อย่างเช่น ชา กาแฟ ชาเขียว เครื่องดื่มชูกำลัง สุรา และสารเสพติดบางชนิดด้วยนะคะ ข้อ 4 การฝึกการผ่อนคลายนะคะ อย่างสม่ำเสมอ ช่วงระยะเวลา 15 ถึง 20 นาที ข้อ 5 ฝึกการหายใจ การนั่งสมาธิ การเดินจงกรม หรือการฟังเพลงนะคะ ข้อ 6 การฝึกโยคะ การรำไท่เก๊ก หรือการออกกำลังกายโดยการประสานร่างกายและจิตใจนะคะ ข้อ 7 การได้รับการปรึกษาจากผู้ที่ไว้ใจและมีความศรัทธานะคะ รวมไปถึงหรือการใช้บริการผู้เชี่ยวชาญทางสุขภาพจิตโดยตรงนะคะ ข้อ 8 การจัดการความเครียดด้วยวิธีที่เหมาะสมนะคะ อย่างเช่นการศึกษาธรรมะ ทำงานอดิเรกที่ผ่อนคลายนะคะ ข้อ 9 ปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ยานะคะ หากมีอาการแพ้ยาก็ให้แจ้งแพทย์ก่อนนะคะว่าเราแพ้ยาชนิดไหนบ้าง ข้อ 10 เวลาเป็นแพนิคนะคะ อย่าได้ตกใจนะคะ ให้นั่งพักและรออาการให้สงบก่อนนะคะ ค่อยทำกิจกรรมอย่างอื่นค่ะ ขอบคุณข้อมูลจาก coolmentalhealth.com ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากติดตามสิ่งใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ